ใครกำลังมองหาเครื่องชงที่ครบเซตเครื่องชงขนาดหนึ่งหัวกรุ๊ปพร้อมกับเครื่องบดในตัว และการ steam นม ต้องเป็นรุ่นนี้แล้วล่ะ Cosmo Ivory มาพร้อมกับโถใส่เมล็ดกาแฟ ใส่ได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม และเฟืองบดแบบ conical วัสดุเฟืองทำมาจากเหล็ก steel สามารถตั้งค่าระยะเวลาในการบดได้ การบดรวดเร็วทันใจ สามารถปรับหยาบละเอียดได้ถึง สิบห้า ระดับ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ในเซต tamper ขนาดหน้ามาตรฐาน ห้าสิบแปดมิลลิเมตรด้ามชงน้ำไหลสองทาง พร้อมกับ bucket หนึ่งช็อตและสองช็อต ดีไซน์ด้วยสีที่เข้ากับเครื่องชง หัวชงขนาดมาตรฐาน ห้าสิบแปดมิลลิเมตร และยังสามารถตั้งค่าปริมาณการสกัดช็อตได้ด้วย มีหนึ่งก้าน steam นม ซึ่งมีกำลังในการ steam นมได้ออกมาดีเลยทีเดียว สามารถทำลาเต้อาร์ตฝึกทานเองอยู่กับบ้านได้ด้วย และข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถถอดเฟืองบดออกมาทำความสะอาดได้เซอร์ระบบป้องกันความปลอดภัย
และมีเซ็น
จะได้ไม่เกิดอันตรายระหว่างทำความสะอาด เครื่องชง Cosmo Ivory สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางช่อง Oriental Coffee ได้เลยจ้า
ว้าว